พร้อมเลยบ่ครับ
ครับ
นุ้ยชัยพรยกมือน้อม สมมาทานด้วยความดี ตามหน้าที่กำหนดการระหว่างงานสัญญาไว้ ดูแสงไฟระดาดาวข่าวนวลนวลล้วนละไม แสงสีใสระยับลนคนมาแน่นอังสนาม ยามผมเปิดฉากมาจนหัวใจออกสถาน เป็นเวิมวามอยู่ในจิต ผู้ฟังเอ๋ยคิดยันลำบ่สมหวัง ผู้นั่งฟังอยู่ทางใต้ ตามองไปแสงไฟจ้าดวงดารากะขาวพอง โอ้ยสายแล้วขวาทั้งสองคนยืนมองขับคังส่วนทางหน้าได้นั่งชม มองไปมาแล้วเห็นแม่ยอดอม ล้มสวาดแก้มอินอ่อนเกิดอุทธรทวงทักอยากทักทายไปถามน้อง อยากร้องจากขอเป็นสู้แม่อีหนู สะอินแต่ง ล่านางเอ๋ยการแสดงชายบ่ว่างจังค่าข้างได้แต่มอง งามไล่เด้น้อมอมน้อง แม่เนื้อของผู้ท้องปน คนเอ่ยคนสร้างมางามอารามตายามมาพอ อดใจรอไปเด้อสู่อย่าถูไทยนี่ไปก่อน อย่าเฝ้านี่เมื่อนอนเป็นพลังขันสอนไว้ พ่อใจอายได้สื่นสม นี่นอ
ชื่อหมอลำมาจังได
ครับ
ชื่อหมอลำไหม
หนุ่ยชัยพรครับ
หนุ่ยชัยพรเฮาสังกัดคณะใด
ครับ บ่บ่ได้สังกัดคณะเลยครับ
อ๋อบ่ได้สังกัดคณะนั่นติ
แต่ก็ก็นี่แหละก็กลับมานำอันเพชรใหม่นี่แหละ
โอ้นี่นี่ครับคณะเพิ่นอยู่ ไม่ในอีสาน
เพชรใหม่ในอีสาน
เออเพชรใหม่ในอีสาน
ครับผม
ส่วนส่วนใหญ่เขาสิไปงานน้ำตลาดตะลี่จะเห็นบ่
แม่นครับ
บ่ได้เป็นรับงานแบบวงใหญ่วงโต
บ่แม่นครับ
เอาเงาะไอ้แงะสามคน
ครับผม
เมื่อกี้เป็นก่อนเปิดตัวเตี่ย
ก่อนเปิดตัวครับเมื่อกี้ครับ
ปกติพากันไปล่ำในล่ำเรื่องอย่าง
เอ่อกสิมีผัวทำดีเมียอัปปีมักซัวจังซี่ล่ะครับ แล้วก็
เล่น อืม
แล้วก็เอาลูกไผ่มาเลี้ยงยาซ้ำเอาหามาใส่กันครับ
เอาหาม เล่นพระเอกเตี่ย
แม่นครับผม <laughs>
เอาขอขอเรื่องละละก่อนกันแล้วกันเนาะขอก่อนในเรื่องได้เอาก่อนในเรื่องไหนก่อน